ฟูๆอยู่ในมือผมอันนี้ก็เป็น baby carrot นะครับหรือแครอทจิ๋วๆนั่นเองนะฮะแล้วก็อันนี้ก็เป็นฟักทองนะครับสองอย่างนี้มีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันแน่นอนนะครับนั่นก็คือว่าทั้ง baby carrot แล้วก็ฟักทองเนี่ยครับมีเบต้าแคโรทีนที่สูงมากทีเดียวนะครับเราจะเอาสองตัวนี้ไปย่างนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นสลัดและสลัดตัวนี้ก็คือสลัดฟักทองและ baby carrot ย่างนะครับ เอาละครับก่อนอื่นนะฮะเดี๋ยวเรามา หั่นฟักทองให้สวยงามซะก่อนนะครับ ถ้าเผื่อเป็นฟักทองย่างนี่เราไม่ต้องห่วงนะครับเราสามารถ ทำความสะอาดผิวให้ดีนะฮะย่างไปพร้อมกับผิวได้เลย แคะส่วนไส้ออกนะครับใช้ช้อนนี่แหละครับง่ายๆ น้ำมันครับผม เล็กน้อย เกลือ พริกไทยครับ เข้ากับน้ำมันนะฮะ แล้วก็ใส่ลงไปในถาดอบครับ ผมตั้งไฟเตาอบไว้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบองศาเราจะเอาฟักทองนะครับไปย่างในเตาอบนะฮะเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับส่วนของแครอทนะครับ อันนี้เราก็ล้างนะครับทำความสะอาดให้ดีนะฮะ ก่อนที่เราเอาไปย่างเนี่ยนะครับเราจะ นำไปต้มก่อนนิดนึงครับเกลือเล็กน้อยครับ การที่เราเอาเจ้า baby carrot นะครับมาใส่น้ำตั้งไฟก่อนเนี่ยนะครับเพื่อทำให้เขามีความชุ่มชื่นขึ้นเล็กน้อยนะฮะดังนั้นเวลาที่เราไปย่างเนี่ยครับก็จะไม่เป็นลักษณะแห้งๆเหี่ยวๆนะครับแต่เราไม่ต้องต้มนานครับพอจังหวะที่น้ำเริ่มเดือดนะครับเราปิดไฟได้เลยครับ แล้วเราก็นำออกจากความร้อนครับผม หลังจากที่นำออกจากความร้อนนะครับ น้ำมันรำข้าวเล็กน้อยครับเกลือ พริกไทย เข้าทุกอย่างนะครับให้พอเข้ากันดีครับเราก็จะนำเข้าไปย่างนะครับอันนี้เราย่างเป็นเวลาสิบนาทีครับฟักทองของผมตอนนี้ไปครึ่งทางแล้วนะฮะสิบนาทีเหลืออีกสิบนาทีเพราะฉะนั้นเราย่างด้วยกันได้เลยครับ ใส่เข้าไปย่างเป็นเวลาสิบนาทีนะครับระหว่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาเตรียมทำตัวน้ำสลัดกันน้ำสลัดในสูตรนี้นะครับผมจะมีลูกเกดนะครับ เราเอาน้ำจากที่เราลวกแครอทก็ได้นะครับแช่ลูกเกดให้เขาพองนิดหนึ่งนะครับไม่ต้องนานนะครับกรองน้ำออกครับ น้ำสลัดตัวนี้มีความน่าสนใจนะครับคุณผู้ชม เราใช้ลูกเกดครับเพื่อเพิ่มความหวานฮะ ใส่ลงในครกครับ แล้วก็จะมีเคเปอร์นะครับที่เราล้างน้ำสะอาดแล้วนะครับ มีพริกนะครับพริกชี้ฟ้าเราใช้ทั้งเม็ดนะครับแต่เราไม่เอาไส้ครับกระเทียมหนึ่งกลีบครับ ใส่ลงไปด้วยกันเลยนะครับ นอกจากนั้นก็มีผักชีครับผมของที่เราจะใช้โขลกทั้งหมดเรียบร้อยอยู่ในนี้นะฮะ ตอนนี้เราโขลกได้เลย ก็โขกให้ ช้ำๆนะครับไม่จำเป็นต้องเนียนจนกลายเป็นน้ำพริกนะฮะ เอาละครับส่วนประกอบที่เหลือนะครับผมจะใส่มิโซะครับเพื่อเพิ่มความเค็ม ที่เหลือนะครับก็ปรุงรสนะฮะก็จะมีน้ำส้มสายชูบัลซามิกนะครับน้ำมะนาวนะครับ พลใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ เป็นส่วนประกอบหนึ่งในการทำน้ำสลัดตัวนี้เนื่องจากว่าน้ำมันรำข้าวเนี่ย ไม่มีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติที่เป็นกลางนะครับดังนั้นเวลาที่เราใช้เนี่ยเขาจะสามารถช่วยชูรสชาติของสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในน้ำสลัดตัวนี้ได้เป็นอย่างดีแล้วก็ยังเพิ่มคุณค่าดีๆให้กับน้ำสลัดของเราด้วยครับสี่ช้อนโต๊ะครับผม เราใช้หมดนะฮะแต่ถ้าเกิดสำหรับคุณผู้ชมอยากจะทำเบิ้ลสูตรหรืออะไร ทำเก็บไว้ได้นะครับไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ผักที่อยู่ในเตานะฮะที่เราย่างอยู่ก็เรียบร้อยแล้วเช่นเดียวกันครับ ว้าว ดูสิครับว่าสวยแค่ไหน เราจะเคลือบเขานิดหนึ่งครับด้วยน้ำผึ้งฮะ เทน้ำผึ้งลงไปแล้วก็เคล้ากันให้ให้ให้เข้ากันนะครับ คือความร้อนก็จะทำให้น้ำผึ้งเนี่ยเขาอ่อนตัวลงนะครับ พักให้เย็นลงเล็กน้อยนะครับ ระหว่างนี้นะฮะ น้ำสลัดของเราเนี่ยเสร็จแล้วครับแต่เดี๋ยวเราใส่สมุนไพรอะไรหอมๆลงไปนิดหน่อยนะครับ แล้วเราก็นำทุกอย่างเนี่ยฮะ ใส่ลงไปผสมกับน้ำสลัดของเราครับ เคล้ากันเบาๆนะครับ เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวพลจัดเข้าจานนะครับด้านบนโรยด้วยเฟตต้าชีสนิดนึงก็พร้อมรับประทานแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับเป็นอีกหนึ่งเมนูที่สามารถรับประทานเป็นเมนูจานหลักก็ได้นะครับสำหรับคนที่ดูแลน้ำหนักครับและนี่ก็คือสลัดฟักทองและ baby carrot ย่างครับ เพลิดเพลินไปกับเมนูมากมายของพลแล้วนะครับถ้าไม่อยากพลาดเมนูดีๆแบบนี้นะครับกด subscribe พลพรรคนักปรุงสิครับ